ขึ้นเลยครับล็อตที่2 4ตัว
นะคะกรอบนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะแล้วก็วันนี้คุณครูตั๊กเป็นวันศุกร์ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากนะคะเมนูง่ายๆนะคะครูตั๊กซื้อปลาทูสดจากตลาดโพธิ์สำต้น มาทำปลาทูทอดน้ำปลานะคะปลาทูสดทอดน้ำปลานะคะ ราดซอสน้ำปลานะคะแล้วก็ การที่จะทำปลาทูสดทอดนี่นะคะครูตั๊กก็ล้างด้วยน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอา <coughs> ขี้เอาไส้ออกค่ะ บอกร้านเขานะคะเฮ้ยเอาออกหมดเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเอาออกหมดเรียบร้อยนะคะขี้เคออะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะครูตั๊กก็จะมาเอามาบั้งนะคะ มาบั้งเพื่อที่เอาไปทอดนะคะ บั้งเพื่อที่จะให้มันทอดง่ายนะคะ ราดซอสน้ำปลานะคะทอดกรอบๆอร่อยอร่อย ปลาทูสด8 ขีดนะคะเนี่ย
กี่ตัวเกือบโล
มาเกือบโลนึงโลนึงมี10 ขีด
7ตัว
มันมีแค่นี้นะคะ มันหมดพอดีเลยเมื่อเช้าเนี่ยไปแต่เช้านะแต่เขาคนสั่งไว้เยอะ เป็นปลาทูสดนะคะ
คอยังไม่หัก
บังเพื่อที่ให้มันเข้า เนื้อ เวลาทอดนะคะ คุณตั๊กก็บั้งปลาทูเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะคุณตั๊กก็จะโรยเกลือนะคะเพื่อที่จะให้มันกรอบอร่อยนะคะเกลือนะคะ โรยเกลือนิดนึงก่อนทอดนะคะให้มันมีรสชาติ ที่กลมกล่อมนะคะไม่ยากนะคะมันจะไปอร่อยตรงน้ำราดนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ล้างให้สะอาดเรียบร้อยล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือแค่นี้พอแล้วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากับใส่เกลือนะคะ ไม่ต้องเอาเกล็ดอะไรมันออกนะคะ เกล็ดมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกปลาทูมันสดนะคะ นี่ค่ะครูตั๊กก็คลุกด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาลงไปทอดนะคะ ทูสดมากเลยค่ะ ครูตั๊กก็จะใช้น้ำมันที่ทอดหมูไว้นะคะ ที่มันยังใช้ได้อยู่นะคะ
มันทอดปลาเรา
ไม่ใช่ทอดหมู
ใช่หมายถึงว่าอาจจะเอามาทอดปลาก็ได้
แล้วก็ถ้ามันไม่พอนะคะเราก็จะเติมเพิ่มอีกนะคะ ตั๊กก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะ เปิดไฟให้ร้อนเลยค่ะ แล้วก็เวลาทอดก็จะ เอาไฟปานกลางไปหาอ่อนนะคะ เพื่อที่จะค่อยๆทอด เพื่อที่จะให้ปลาทูของเรากรอบนะคะ นะ ครูตั๊กก็จะลงมือทอดแล้วนะคะ ปลาทูเราก็จะได้กรอบอร่อยนะคะ ทอดทีละ3ตัว ทอดง่ายๆนะคะ คุณตั๊กก็จะผ่อน ไฟไปปานกลาง <coughs> เพราะน้ำมันมันร้อนแล้วนะคะ ทอดง่ายๆนะคะ ปลาทูที่คุณตั๊กทอดก็กรอบเลยนะคะคุณตั๊กก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะสวยๆนะคะ กรอบ ชอบกรอบแบบไหนก็ตามสบายนะคะ ใครไม่ชอบกรอบมากก็ไม่เป็นไรค่ะแต่คุณตั๊กชอบกรอบมากนะคะ กรอบเหลืองเลยค่ะ คุณตั๊กก็จะทอดกระทะที่2เลยนะคะ
โรยเกลือแล้วจะไม่ค่อยแตก จะกรอบด้วย
มันจะกรอบนะคะ ทอดต้องใจเย็นๆนะคุณตั๊กก็จะหรี่ไฟไปปานกลางแล้วค่ะ ปลาทูสด อร่อยแน่นอน ปลาทูคุณตั๊กก็ครั้งที่2ก็ได้ที่เลยนะคะกรอบ หัวเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย
ของหัวเน้นหัวกรอบ
หัวกรอบนะคะ
ของชอบ
กรอบเรียบร้อย คุณตั๊กก็จะปิดไฟนะคะมันกรอบ
เพราะว่าเขาล้วงเอาอะไรข้างในออกหมดแล้วใช่ไหมมันก็
ขี้เคอออกหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่แหละเขาขายจานหลายร้อยนั่นเฉพาะไอ้ตรงคางปลาทูเนี่ย ขึ้นเลยครับล็อตที่2 4ตัว
นะคะกรอบนะคะ
ปลาทูสดๆทอดจนกรอบ
ปลาทูสดๆทอดกรอบๆ นี่ค่ะ เรียบร้อยกรอบมากเลยนะคะแล้วคุณตั๊กก็จะทำน้ำราดให้ เพื่อนๆดูนะคะ FC ดูนะคะ น้ำราดของคุณตั๊กก็น้ำปลาน้ำตาลแค่นี้แหละค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะน้ำราดของมันนะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบ ใส่น้ำราดลงไปเพื่อน
กินหัวปลาทูแล้วจะฉลาด
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทอดกรอบกรอบนะคะ ทอดใจเย็นๆนะคะนี่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะทำน้ำราด
สำคัญน้ำมันเยอะหน่อยถ้าทอดง่าย
ใช่น้ำมันเยอะ คุณตั๊กก็จะทำน้ำราดปลาทูนะคะน้ำปลาก่อนอันดับหนึ่งนะคะ น้ำปลา นี่ค่ะ1 ทัพพีนะคะ เอา2 ทัพพีพอนะคะ ทัพพี <coughs> น้ำราดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลของครูตั๊ก ค่ะ ครูตั๊กก็ต้องการใช้น้ำตาลทรายเพราะว่า มันจะรสชาติกลมกล่อมกว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลมะพร้าวมันจะเหนียวแต่นี้น้ำตาลทรายมันจะไม่เหนียวมันก็จะกระจายแล้วก็หอมกว่านิดนึงนะคะคุณตั๊กก็จะใส่น้ำตาลนะคะ2 ช้อน จะออกรสหวานนิดนึง3 ช้อนโอเค ครูตั๊กก็จะเปิดไฟนะคะ คนน้ำตาล
กระทะไม่ต้องล้างเนาะ
ทอดปลาทูเนี่ย
หอมหอมปลาทู
คนให้มันได้ที่นะคะ ไม่ต้องเหนียวมาก แต่น้ำตาลทรายมันก็จะไม่เหนียวไหม้อยู่แล้วค่ะ เราก็คนให้มันรสชาติมันก็จะ หอมอร่อยนะคะ เวลาเราจะทานเราถึงจะราดนะคะ เพราะว่ามันจะได้รสชาติที่หอมอร่อยนะคะ <coughs> นี่นะคะ หอมแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่วัน ใน <coughs> ชุดนี้คุณตั๊กขอใส่น้ำตาลทรายดีกว่า มันจะหอม เคี่ยวให้มันไม่ต้อง จับกันเป็นก้อนนะ ให้มันละลายแล้วก็เป็นฟองใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันจะหอมกว่ากันนะคะ แค่นี้ละค่ะปลาทูทอดน้ำปลาของคุณตั๊กนะคะ ใช้น้ำราด
ชอบน้ำปลายี่ห้อไหนติดใจก็ใช้อันนั้นเลย
ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่อันไหน แล้วแต่ชอบนะคะ นี่นะคะ ของคุณตั๊กนะคะ ให้มันเป็นฟองใหญ่ๆไม่ต้องให้มันไหม้นะคะ ให้มันได้ที่แล้วก็ ชิมรสดูว่าเป็นโอเคไหม เปรี้ยวไปเค็มไปหรือหวานไปหรือเปล่า อร่อย พอแล้วค่ะ แต่ขนาดนี้ คุณตั๊กก็จะตักใส่ถ้วยไว้ก่อน เวลาจะทานก็จะราดนะคะ นะคะ คนให้มันได้ที่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ไม่เหนียวมากนะคะ พอดี โอเค ได้แค่นี้เดี๋ยวก็ต้องเอาใส่ถ้วยไว้นะคะ เวลาจะทานค่อยเอาตักไปราดนะคะ คุณลองชิมที่ว่าเป็นยังไง โอเคไหม ใช่ อร่อยไหม
โอเค
นี่นะคะคุณตั๊กก็จะตักใส่ถ้วยเตรียมไว้ เดี๋ยวค่อยราดนะคะ เวลาจะทาน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ราดปลา มีแค่นี้นะคะ มันจะอร่อยนะคะ หอมเลยค่ะ น้ำราดทำง่ายๆนะคะ นี่ค่ะปลาทูของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเวลาทานคุณตั๊กก็จะเอาราดลงไปนะคะ มันก็จะหอมอร่อยนะคะ เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆและ FC ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ คุณตั๊กก็ทำให้ดูแล้วนะคะปลาทูสด ทอดน้ำปลานะคะ ราดซอสน้ำปลานะคะ โอเคค่ะ
มาทานข้าวกันครับพี่โดสวัสดี FC เป็นทางการยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาครูตั๊กราดน้ำ
คุณตั๊กก็จะราดน้ำปลาทูนะคะ ราดน้ำปลา
โอ้
อืมอืม
โอ้
มันจะออก เค็มนิดนึงหวานหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
เค็มๆหวานๆครับ แล้วอยู่ใกล้ๆนี่ไก่ใต้น้ำนะฮะอยู่อีกคลิปหนึ่ง นี่ครับ <laughs> ไปตามดูอีกคลิปหนึ่งฮะเราทำไก่ใต้น้ำทานกันด้วย
พี่โด
เอาชิมปลาทูชิมปลาทู
น่าจะกินปลาทู
ชิมปลาทูคนละตัวเลย แต่ใครไม่เอาหัวก็เอาให้ผมนะฮะ
เดี๋ยวแม่เอาให้
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ผัดกันแกะส่งให้ลูกแล้วกัน
พี่โดอ่ะ
แกะให้เขาเลยก่อน
ปลาทูทอดกรอบลูก ปลาทูสด
เอาหัวมา นี่ครับมาคนละตัวเลย นี่กรอบไหม
มา
นี่เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมฮะเนี่ย
ใครจะ อืม
นี่ตรงหัว
อร่อยมาก
หัวนี่เขาเอาเหงือกเอาอะไรออกไปควักไส้ไปแล้วมันก็เหลือแต่ที่มันกรอบๆฮะ
ก็ขออนุญาตทานมือ กรอบมากมันนะ
ยาว
ทั้งกรอบทั้งมัน น้ำราด
เมื่อนาทีลาว
รสชาติกลมกล่อม
รสชาติกลมกล่อม รู้แล้วระวังก้างนะ
อืม
มันอ่ะนี่ปลาทู นี่แม่กองใช่ไหม
แม่กอง
แต่เป็นปลาทูสดฮะ
ลงมา
ปลาทูอ่าวไทยมัน
เปิด
หัวเริ่มมา
อร่อยอ่ะ มันสดนะ
อร่อยมากครับเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันครับ
ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ
ปลาทูมัน ได้น้ำราด
รสชาติ
หวานๆเค็มๆนิดๆ เคี้ยวหัวเนี่ยคนก้วมก้วม
พี่โดจะกินไก่ใต้น้ำเหรอ
มันอะไรเนี่ย
ไก่ใต้น้ำอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะปลาทู สุดยอด ก็เพื่อนๆครับทำไม่ยากฮะ
สำหรับ
บ้าง
ปลาทูสด
นะ
ทอดราดน้ำปลานะคะก็คลิปของคุณตั๊กเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็สามารถทำที่บ้านทานนะอร่อยปลาทูตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะมันๆแล้วรสชาติของมันเนี่ยได้ที่มาก
ใช่
กรอบมากนะคะทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะค่ะยังไงคุณตั๊กก็ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กเยอะๆนะคะคุณตั๊กก็จะได้มีกำลังใจในการทำเมนูต่อๆไปค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ขออะไรมาคุณตั๊กก็ทำให้นะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคลิป ปลาทูสดทอดราดซอสน้ำปลานะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
โดครับสวัสดีครับก่อน
โดครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เก่งมากเอาใช่
ชอบไหมปลาทูอร่อยไหม
ครับ
อร่อยครับ